ครับ
ทะเบียนบ้าน
อืม
ทะเบียนรถ
อืม
พาสปอร์ต บัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
ใครจะไปบอกว่า เอ๊ะให้เขาเอาไปแล้วเอาคืนมาหรือเปล่าจำไม่ได้ มีเหรอ
อืม ไม่มีหรอก <chuckles> เอกสารสำคัญขนาดนี้
นี่แหละ
<chuckles>
จะไม่รอดแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามาพูดให้เราเหม็นขี้ฟันเลย ว่ามีเขามีตัวเขาไม่มีเทาแปลว่าจะไล่ปราบเทา
อืม
ดำปราบเทาเหรอ
ตลก
ถ้าคุณขาวสิ คุณถึงจะปราบเทาได้
อืม
แต่พรรคของคุณไม่ขาวนะคะ
ครับ
ดำปิดปีสอสอแกนนำตัวตึง ด้อมที่เป็นสาวก
อืม
คดีเพียบ อันนี้แหละไม่เทาค่ะ ไม่เทา ถูกต้องเลยมีส้มไม่มีเทา มีแต่ดำตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีทฤษฎีของฝรั่งอยู่
อืม
ทฤษฎีการตัดต้นป๊อปปี้ที่สูงกว่าต้นอื่น
ครับ
คือตอนนี้ทหารอาสาสมัคร เหมือนต้นป๊อปปี้ที่สูงตระหง่านขึ้นไป อีพวกต้นป๊อปปี้เตี้ยๆทนไม่ได้ ต้องตัดต้นป๊อปปี้เหล่านี้ลง
อืม
เพื่อให้ต้นของตัวเองนั้นเด่นเป็นสง่า
<chuckles>
ถ้าเกิดมีต้นสูงเหล่านี้นี่ต้นตัวเองจะดูด้อยมาก
อา ครับ
นี่คือพฤติกรรมของส้มเวลานี้นะ
อืม
จะต้องเอาเหล่าบรรดาอินฟลูของฝ่ายรักชาติ ลงมาให้ได้
อืม
แต่รู้ตัวไหม ข้อมูลตัวเองก็ไม่แน่น
<chuckles>
เนื้อหาสาระก็เฟก
ครับ
พอขอรายละเอียดก็ไม่มี
อืม
นี่นักการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ก็เป็นตัวย่อ
อืม
เอาตัวจริงมาเลย แน่จริงเอาตัวจริงมาเลย แล้วถ้าเกิดจะสืบการจอมพลังสืบไปเลยสืบเลย เขาได้เงินมาเท่าไหร่
อืม
เงินที่ได้มาเขาไปใช้ทำอะไร มีการไปใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับประชาชนตามที่คนบริจาคตั้งใจหรือเปล่า
ครับ
มีการไปใช้อะไรเป็นการส่วนตัว